สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในการรีวิว mod นะครับ นี่ก็คือ mod suprhero น่าจะมาจาก อ่าเป็น mod suprhero นะครับ โอเค ก็มาเรามาเริ่มรีวิว mod กันเลยนะฮะ ก็คือ mod นี้นะครับจะมีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ทั้งหมดกี่ตัววะฮะ ไม่รู้ว่าไม่ได้สังเกต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนะครับ ประมาณแปดตัว ตัวแรกเลยนะครับ ก็ตัวอะไรวะ เดี๋ยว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 คือขอรีมูฟหน่อยนะ มันรกอะขอรีมูฟนิดนึงนะครับ โอเค ก็โอเคมาเลยตัวแรกนะครับ ก็ตัวส้มๆนะฮะ น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ นี่ก็คือ The Flash <laughs> ใครดูพี่เอกจะรู้ The Flash นะครับ โอเคมา พับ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  set skin bug ก็วิธีเดิมครับ แป๊บนึงนะ วิธีนี้อาจจะช้านิดนึง เครื่องผมมันก็ช้าด้วย มันไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องของเรื่องอะโอเค The Flash นะครับ ดูมาดูรูปหน้ารูปร่างหน้าตาหน่อยสิ นอน เหมือนจะหล่อ ก็จะเพิ่ม speed นะครับ Healthy Strength Jump Boost นะครับ โอ้โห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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห speed นี่แบบ โอ้โห กระโดดนี่แบบ แล้ว speed การขุดอ่ะ โอ้โห ยังเยอะ ยังเยอะ บอกเลย I'm the Flash ไปแล้วครับ วิ่งแบบทั่ว map เลยอะตอนเนี้ย โอ้โหตี ตีแรงมากนะครับ อ๋อ เรามี strength เอ้ย จริงๆ มีชุดนี้ชุดเดียวก็ชิบหายแล้วเดียว คือแบบโหดแล้วอะโอเคนะครับ ชุดต่อไป ต้อง รีมูฟ รีบูท ของทุกครั้งนะครับ ที่ไอ้นี่นะครับ ที่รีวิวจบนะ ต้องมา รีมูฟ ออกทุกครั้ง เดี๋ยวสับสน ไม่ใช่อะไร โอเคนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อว่ะ เนี่ยมันคือตัวอะไรวะ ผมเดาว่ามันมาจาก X-Men แต่ผมไม่รู้จักชื่ออะมีของเยอะด้วยดิ ชื่ออะไรอะ เนลโน ไม่รู้อะ อ่านไม่ออก โอเค ใส่ชุดเลย โอ้โห ชุดเป็นงี้นะครับ จริงๆ ไม่ใส่ชุดมันก็เห็นปะวะ โอเค นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น speed strength แล้วก็ jump boost นะครับ speed ก็ไม่ค่อยจะดีนะ jump boost ก็โอเคอยู่ เจ้านี่ไปทำอะไรอะโอเค เราเสก mob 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 มาลอง มาลองดีกว่า ไหนวะ ไหนวะเฮ้ย ผมชอบไอ้ monster เวลามอนมาอะไรเอามาฆ่านะครับ ผมจะชอบไอ้เจ้าพวก pigman มากที่สุดนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไหนลองเอามือตีสองทีปะ ก็สองที มันคืออะไรอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่หว่า แล้วไอ้นี่มันคืออะไรครับ ไม่เข้าใจอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ โอเคนะครับ มา ไม่ได้ช่วยอะไร เฮ้ย นี่นี่นี่มันมีตรงนี้เว้ย อ๋อ ไหนดูดิ เฮ้ย อ๋อ เหมือน warp ปะ เหมือน warp นะครับ ฟุบ เอ้า เอ้า ตรงนี้เป็นไรอ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นไรอ่ะ โอเคนะครับ เหมือนจะ warp ส่วนดาบก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง มา โอเค เรามารีวิวกันต่อนะครับ ก็ โลออก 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 พอใส่แต่ เอ้า เอ้า หยุดทำงานเฉย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเข้าใหม่ โอเคนะครับ เข้า BlockLauncher ใหม่ ทำไมหยุดทำงานวะ ก็เครื่องผมมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เรียกว่ากากเลยดีกว่า นะ ใช้อัดคลิปได้ก็ดีแต่หาแล้ว แต่มันก็เป็นลูกรักของผมคนหนึ่งนะครับ งอ เรียกว่าหล่อขึ้นมาทันที มาเข้าเกม ให้ว่องให้ไวเลย โอเค นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูให้จบก่อนดีกว่า โอ้โห skin bug อีกแล้ว มาใส่ไปก่อน นะครับ แก้ skin bug ก่อน นี่แหละครับ ถึงไม่ค่อยอยากเล่นรีวิว mod อะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันออกจะยุ่งยากนะครับ แต่ผมสนุกในการรีวิว mod มากนะครับ ก็ผมอยากยุ่งยากอย่างนี้บ่อยๆแล้วกันนะ จะมารีวิวให้ดูบ่อยๆนะครับ อืม ถ้าชอบนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืม โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้มันตัวเหี้ยอะไรวะ ตัวนี้เคยเห็นแต่จำชื่อมันไม่ได้อะมันอยู่ใน X-Men ปะ เท่าที่จำได้น่าจะอยู่ใน X-Men เนาะโอ้ย ตัวนี้อุปกรณ์เยอะนะครับ ใส่ชุดก่อนเลยอันดับแรก อ๋อ ไอตัวที่มันเขียวๆไง ตัวที่อยู่ใน X-Men นั่นแหละ ที่คล้ายๆ The Hulk ป่ะ ไม่มั่นใจ ตัวนี้นะครับ สถานะก็จะเป็น Speed Strength Jump Boost แล้วก็ อะไรอะ Regeneration นะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็ตีสองทีตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้อะไรมาไม่รู้เยอะแยะเลย ใช้ไงเนี่ย ใช้ไงเนี่ย มอดเทลล่าคืออะไรอะ พับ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  พับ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  พับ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  พับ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  คืออะไรอะครับ รู้สึกมันจะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ แต่ผมไม่รู้อ่ะ มันเปลี่ยนยังไง อือฮึ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดิ เปลี่ยนโหมดอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ กำลังพยายามอยู่นะครับ แบตเหลือน้อยอีก อ๋อ สามารถบินได้เว้ย นี่นะครับ มันจะมี ตัว มอดอะไรอยู่ อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะบินได้ ใช่ไหม เออ มอดนี้บินได้นะครับ โอเค โอ้ตาย เอามอดอะไรก็ไม่รู้ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เออ ถ้ายุ่งยากขนาดนี้นะฮะ โอ้ย ตายแล้ว ให้กูรีวิวดีๆได้ไหม จะบ้าตาย โอ้ย ยุบัดยุบัดดี มามารีวิวต่อ ก็อาจจะรีวิวให้ไม่ครบนะครับ ก็คือ แบบถ้าสมมติว่าอยู่มันหลุดไปอย่างนี้ก็คือรีวิวอาจจะรีวิวให้ไม่ครบถ้ามันหลุดเยอะจนเกินไปจนผมรีวิวไม่ไหวนะครับ ไม่ต้องถามว่าทำอะไรนะฮะ texture pack bug แน่ๆ เออ โอเคนะครับ มาเรามารีวิวกันต่อ ถอดชุดสิ remove อยู่ไหนเนี่ย remove พับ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  โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ เราข้ามตัวที่เราไม่รู้จักกันไปดีกว่านี่แต่พักนี้กูรู้จักทุกตัวเลยเว้ย นะฮะ สไปเดอร์แมน เชโด เชโด สไปเดอร์แมน นะครับ ชุดเกราะมาแล้ว อ้าว อ๋อ ไปกด remove ออก สไปเดอร์แมน อะ ออกมาแล้ว อ๋อ ออกมาแล้วเนาะ พับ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  อุ้ย เท่อะ สไปเดอร์แมนนะครับ จะเป็น speed strength แล้วก็ jump boost นะครับ แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อ ไว้ป้องกันตัวแบบซอมบี้ใกล้ๆอย่างนี้แบบเดินช้านะครับ เอ้ยแต่มันอยู่ในไอ้เจ้าพวกใยแมงมุมมันไม่ค่อยเป็นไรเลยว่ะ มันออกมาเร็วมากนะครับ หรือเพราะ speed โอเคนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง เรามารีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายโจมตีนะจะติด strength ทุกตัวนะครับ ชุดเกราะจะไม่ค่อยมี ตัวต่อไปเดดพูลนะครับ ก็เรื่องนี้ผมก็ไปดูมานะ สนุกมากนะฮะ แม่งกวนตีนชิบหาย โอเค มาเรามารีวิวกันเลย เดดพูลพับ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 นะครับ เดดพูลจะติด เออ speed นะครับ ติดตีเร็ว แล้วก็ strength jump boost นะฮะ insulation แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ก็อุ้ยติดไหนเรามาลองดาบหน่อยดิ ทำไมดาบมัน ดาบกับมือมันก็ตีเท่ากันเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ย warp เหรอ อ๋อ มัน teleport นะครับ ตัว warp เยโด warp ได้ด้วย โหดสัตว์นะครับ โอเค ตัวต่อไป ใกล้หมดแล้ว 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 รีบรีบรีวิว <laughs> นะฮะ รีบรีบรีวิว ตัวต่อไป เออเป็น The Hulk นะครับ The Hulk The Hulk รู้สึกจะมีของด้วยเนาะ พับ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 นั่น The Hulk จะติดเป็น speed นะครับ strength jump boost เพิ่มเลือด แล้วก็ไอชุดเกราะกับกันไฟนะครับ โอเค ให้มาสองอย่าง อันนี้คืออะไร ฮัก อูหูฮักเพชร ก็คือแบบพลังของ The Hulk วะ ประมาณนั้นเนาะ นี่ก็จะเป็น Hulk hand นะครับ มือ The Hulk ไอเชี่ย โหดอะ อุ้ยตาย คือยังไงอะตบทีนี่แบบ ตาย โอ้ พิกแมนกากๆนี่ตายอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ตบทีตายนะครับ ถ้าตบลงพื้นนี่มันจะกระโดดนะครับ นี่ นี่ ลงเหอะ ลงเหอะ จะตายเอา จะตายเอา โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วมั่ง ใช่ปะอาจจะไม่ใช่เนาะ มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด ตัวต่อไปก็คือซูเปอร์แมนนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนที่จะเข้าโรงใช่ไหมที่จะตีกับแบ็กแมนนะครับ อู้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ปล่อยไฟ เชดเหมือนเลเซอร์ปะเหมือนเลเซอร์เนาะ ปล่อยไฟ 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 อู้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 ซูเปอร์แมนนะครับ จะติด speed นะครับ strength jump boost นะครับ เพิ่มเลือดเกราะไฟดำน้ำนะครับ ก็เรียกว่าโหดกันเลยทีเดียว โอ้โห speed อะไรพวกนี้ก็แหลมมากๆ เฮ้ยมันมีสองโหมดนี่หว่า แป๊บนึงนะ โอ๊ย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 เอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ยแต่สไปเดอร์เอ้ยซูเปอร์แมนไม่ค่อยโหดเลยว่ะ รู้สึกจะบินได้ไหมครับ บินได้เนาะ เออ บินได้นะครับ บินได้ โอเค ก็สำหรับ mod นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ในตัว mod ของ mod suprhero ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ อือฮึเจอใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ซีเกน bye ครับ จุ๊บๆเด้อทุกคน อย่าลืมกด Subscribe นะ